ท่านทั้งหลาย โอ้ไม่มีใครสวมแมสกันมาเลย เดี๋ยวจะระวังจะคลัสเตอร์รอบสองละ ทุกท่านในที่นี้คงได้ยินกิตติศัพท์ความร้ายกาจของจอมมารโควิดกับเหล่าพลพรรคของมันที่กำลังสร้างความวิบัติไปทั่วแผ่นดินด้วยว่ามันมุ่งโจมตีข่มเหงทำร้ายผู้สูงอายุผู้ที่มีสุขภาพอ่อนแอหรือมีโรคประจำตัวมันได้เข่นฆ่าสังหารผลาญชีวิตผู้คนไปแล้วเป็นจำนวนมากบัดนี้พวกมันได้แฝงตัวแทรกซึมเข้ามาฝ่าด่านชายแดนเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงเป็นผลสำเร็จแล้ว
อุ้ยตาย
โอ้ย
อุ้ยตาย
รู้อะ
เนี่ยนะ
อ้าว เฮ้ย พวกเราควรจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปท่านผู้อาวุโส ข้าพเจ้ายังได้ยินมาว่ามีสตรีนางหนึ่งถูกพวกมันลอบทำร้ายเคราะห์ดีที่รอดชีวิตมาได้เล่าให้ผู้คนทั้งหลายฟังว่าสินแสที่ให้การรักษาอาการบาดเจ็บนางนั้นได้ให้คำแนะนำนางในขณะที่รักษาตัวให้นางฝึกพลังลมปราณโดยการควบคุมจังหวะหายใจเพื่อให้ปอดแข็งแรงช่วยต้านอำนาจการทำลายล้างของจอมมารได้ข้าก็เลยพลันนึกถึงเคล็ดวิชาหนึ่งขึ้นมาทันทีนั่นคือชี่กงเดิมทีนั้นข้าเคยดูแคลนวิชานี้ด้วยเห็นว่าเป็นเพียงวิชาฝึกลมปราณของผู้สูงอายุเท่านั้นจึงไม่ได้ใส่ใจฝึกฝนจริงจังต่อเมื่อได้รับการชี้แนะจากผู้อาวุโสท่านหนึ่งท่านว่าใต้หล้านี้ในบรรดาเคล็ดวิชาทั้งหลายล้วนมีจุดอ่อนจุดแข็งทั้งสิ้นแต่หากว่าเราสามารถนำจุดแข็งของเคล็ดวิชานั้นมาผนึกหลอมรวมกันเข้าย่อมส่งผลให้เกิดพลังพลานุภาพสูงยิ่งขึ้นไปอีกดังนั้นข้าจึงได้นำเคล็ดวิชาชี่กงมาประยุกต์เข้ากับหลักการของโยคะและทดลองฝึกซ้อมดูเป็นเวลาติดต่อกันหลายเดือนจนผลการตรวจสอบโลหิตของข้ากับสินแสพบว่าค่าโลหิตดีขึ้นส่งผลดีต่อสุขภาพของข้าอาการไอเรื้อรังแต่เดิมที่ข้าเคยเป็นอยู่นานแล้วก็ลดน้อยถอยลงจนหายไปสิ้นข้าจึงเชื่อว่า หากท่านผู้อาวุโสและพี่น้องทั้งหลายได้ฝึกฝนพลังลมปราณชี่กงประยุกต์นี้อย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ย่อมส่งผลดีต่อปอดและอวัยวะภายในกายส่งผลให้สุขภาพโดยรวมของท่านทั้งหลายดีขึ้นดุจเดียวกันจริงอยู่แม้ว่าท่านจะหลบซ่อนตัวอยู่แต่ในบ้านแต่หากว่ามีสมาชิกในบ้านของท่านคนใดพลาดพลั้งถูกพลพรรคจอมมารโควิดลอบแฝงกายติดตามคนของท่านกลับเข้าบ้านเช่นนั้นแล้วท่านอาจจะถูกพวกมันลอบโจมตีได้ทุกเมื่อเพราะว่าพวกมันนั้นสามารถเคลื่อนไหวไปมาไร้ร่องรอยดุจเงาปีศาจยากแก่การระวังตัวแม้ทางการเองยังต้องติดตามมันจากรายงานไทม์ไลน์ได้เท่านั้น แม้ว่าตัวข้าผู้น้อยนี้มิบังอาจรับรองได้ว่าพลังชี่กงนี้จะสามารถเอาชนะจอมมารโควิดได้แต่ข้าเชื่อมั่นว่าหากท่านทั้งหลายได้ฝึกฝนพลังลมปราณชี่กงไว้จนพลังวัดเข้มแข็งแล้วไซอย่างน้อยหากท่านทั้งหลายต้องประสบเคราะห์กรรมถูกลูกสมุนของมันลอบทำร้ายก็น่าที่จะพอรับมือพวกมันได้สักสองสามกระบวนท่าสามารถเอาชีวิตรอดจากเงื้อมมืออำมหิตของพวกมันได้ดังนั้นแล้วมิสู้เราทั้งหลายต่างลุกขึ้นฝึกฝนร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับมันดีกว่ารอความช่วยเหลือจากทางการเพียงอย่างเดียวไม่ใช่หรือ
เราจะทำตามสัญญา
ขอท่านทั้งหลายโปรดตรองดู หากเห็นด้วยกับข้อเสนอของข้าก็จงส่งหนังสือแจ้งกลับมา
ท่านพ่อ ข้าว่าน่าสนใจดีนะ
ต้องเสียตังค์รึเปล่าก็ไม่รู้ ท่านว่ามั้ย
ถามสิ มีคนละครึ่งไหม
เสร็จธุระของข้าแล้วข้าพเจ้าขออำลา
ช้าก่อนอย่าเพิ่งไป